สับปะรด สตรอเบอรี่ แล้วก็ผลไม้รวม นี่ก็พุทรา พุทราเขียว ขายอยู่ในงาน ไมโครโฟนไมโครโฟนโละหมดกลัวร่วงหาย สัมภาระเยอะ หนาวก็หนาว มือแข็งไปหมดแล้ว โอ๊ะก็ลืม ปิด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  ปิดแขนหมดเลยอ่ะ ที่นี่กะจะใส่สีขาว ตัวเปลี่ยนโปรแกรมใช่เลย ถ่ายตามสูตรเอาจะเอาเนื้อหาอะไรล่ะ อุ้ย sorry
จ้ะ
ไม่ซื้อหรอก คอนเทนต์
กินไหมพุทราสตรอเบอรี่ดีกว่า
ไม่เอา แค่จะมาเอาวิดีโอ เขาเรียกอะไรนะ
อ่าซันจาซันจา
ไม่ใช่
ฮะ
ที่เขาเรียก สัญจานั่นคือภาษาอย่างเดียวไง
สตรอเบอรี่ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร
อะไรวะที่เขาบอกว่าของที่ อืมอะไรวะที่ตอนที่ลงรถอ่ะยังไปถ่ายยังบอกพูดเป็นภาษาจีนอยู่เลย อะไร
อะไรวะใครพูดวะ
อะไรวะโอ๊ยลืมแล้ววะ
เอาป่ะ เอาป่ะ
ไม่เอา
ไม่ชิมหน่อยเหรอ่ะ
ไม่เอาไม่ชิม เฮ้ยสับปะรด มันเป็นสับปะรด ผลไม้ เอาน้ำตาลเคลือบ เพราะว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ทางนี้
สี่โมงครึ่งป่ะ
ห้าโมงครึ่งใช่เหรอ
ห้าโมงครึ่งเลยเหรอ
อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้นี่ถ่ายวิดีโออยู่
ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ชั่วโมงเหรอ เอ๊ะ ยังไม่รู้เลยว่ามีที่เท่าไหร่ไม่ได้ไปดู ว่าเขาบอกมีที่เท่าไหร่ คุณน้ำแข็งพัง
สวยอ่ะวิดีโอก็สวยดี